สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็เข้าสู่นะครับสวนทุเรียนนะครับที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ อยู่ที่สวนของคุณพี่ดำรงเดชแจ้งจิตนะครับ เป็นลูกค้าของทางร้านนะครับชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีนะครับ วันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะ ฝนตกนะครับ มีฝนตก นะครับ ในช่วงนี้เราก็จะ มาแนะนำนะครับวิธีการจัดการนะครับ ในเรื่องของกับเกี่ยวกับของวัชพืช ในสวนทุเรียนนะครับ เราจะมีวิธีการจัดการเพื่ออะไรนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือว่า จะกำจัดวัชพืชนะครับ เพื่อนะครับ ใส่ปุ๋ย ในช่วงระยะทุเรียนนะครับ ตอนนี้คือในระยะที่จะ ถ้าเป็นสวนอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยเพื่อจะบำรุงต้นนะครับ บำรุงใบนะครับ ถ้าเรานะครับมีการกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ พืชเองนะครับ จะสามารถ ดูดกินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องคำนึงถึงนะครับวัชพืชรอบโคนทุเรียนนะครับ ต้องมีการจัดการนะครับ ในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะครับ เพื่อทำให้นะครับ เราใส่ปุ๋ยได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะมาที่สวนทุเรียนของพี่หน่อยครับ ก็คือจะเป็นสวนที่ทุเรียนอายุประมาณ สองถึงสามปีนะครับ เราจะสังเกตได้จากนะครับว่าในสวนตอนนี้นะครับ มีการฉีดนะครับบาสต้าเอ็ก นะครับ บาสต้าเอ็กนะครับฉีดนะครับที่อัตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือทางสองร้อยลิตรก็คือฉีดที่หนึ่งลิตรครึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตร เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าวันนี้นะครับ เรามาดูประสิทธิภาพหลังจากที่เราฉีดบาสต้าเอ็กไปแล้วเจ็ดวัน เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเลยครับเดินเข้ามาดูครับ สำหรับโคนตัวนี้นะครับก็จะเป็น วัชพืชที่อยู่รอบโคนสวนทุเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใบแคบ ใบกว้างนะครับ อันนี้เป็นพวกใบแคบใบกว้างนะครับ กก หรือเถาเลื้อยต่างๆนานานะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับวัชพืชนะครับ ของบาต้าเอ็กก็คือจะกำจัดวัชพืช ได้ทั้งหมด แล้วก็จะเป็นพวกปากควายนะครับ หรือวัชพืช ที่อยู่ในสวนยกตัวอย่างเช่น เป็นพวกผักปาบนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของพี่น้องชาวสวนเกษตรกรเองนะครับ บาสต้าเอ็กนะครับสามารถกำจัดวัชพืชได้ทุกประเภท สำหรับในส่วนนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีการฉีดนะครับบาสต้าเอ็กทั้งสวนเลยนะครับ โดยการฉีดนะครับ ก็จะฉีดเฉพาะ รอบโคนเท่านั้นนะครับ จากนี้วิธีการฉีดก็คือว่าจะฉีดให้โดนวัชพืช นะครับ ฉีดให้ทั่ววัชพืชนะครับ ให้วัชพืชนี้ได้รับสารได้อย่างเต็มที่นะครับทางบาต้าเอ็กก็จะ กำจัดวัชพืชได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวน ที่เราพามาดูในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากพี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับว่า ในช่วงนี้นะครับในช่วงที่วิกฤตนะครับ ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย นะครับ เรื่องยานะครับ ที่อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องมีวิธีการจัดการที่ถูกต้องนะครับ และถูกเวลา ถูกอัตรานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมขอฝากตัวบาสต้าเอ็กซ์นะครับบาสต้าเอ็กซ์เป็นสารกำจัดวัชพืชได้ทุกประเภทนะครับ ก็คือได้ทั้งใบแคบใบกว้างกกเถาเลื้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของผมเองนะครับ ก็ ต้องขอบคุณพี่หน่อยนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ ในการเข้ามาชมสวนในวันนี้นะครับ อันนี้หลังจากการฉีดบาสต้าเอ็กซ์ไปแล้วเจ็ดวันนะครับ จะสังเกตได้ว่าต้นทุเรียนนะครับ ต้นเล็กก็ยังเจริญเติบโตได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลต่อรากทุเรียน นะครับ อันนี้ฉีดไปแล้วเจ็ดวันนะครับ เป็นหญ้า วัชพืช ที่ตายยากนะครับ คือหญ้า ตีนกาหญ้าปากควายนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่สังเกตต้นทุเรียนก็ยังนะครับ เจริญเติบโตได้เหมือนเดิมนะครับ ตายทั้งใบแคบ ใบกว้างนะครับ กกเถาเลื้อยนะครับ ตายหมดเลยนะครับ หลังจากฉีดได้แค่เจ็ดวัน นะครับ แล้วก็ฉีดในช่วงที่มีฝนตกชุกนะครับบาสต้าเอ็กซ์ก็สามารถกำจัดวัชพืชนะครับ ได้ดีนะครับ
B A S F. We create chemistry.